นะครับก็ขอสวัสดีนะครับกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์ นะครับ ยามเย็นนะครับวันว่างๆวันนี้ก็ จะมา กรีดก้านใบนะครับ กับการทำมะพร้าวบอนไซนะครับของครูคมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผลงาน นะครับ จะมาทำนะครับหนึ่งต้น ด้วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นต้นที่ เราทำการยกรากนะครับ มาจากการเพาะชำนะครับ เพาะรากในดินนะครับ เรายกมาแล้วราก นะครับ มีความสวยงามนะครับรากเดินดีพอสมควรนะครับ ก็ดูรูปทรงแล้วนะครับ น่าจะเหมาะกับ การนำมาทำ เป็น เลี้ยงรากนะครับ ในโหลแก้วนะครับพร้อมกับเลี้ยงปลาหางยูงไปในตัว นะครับชอบพุ่มก็ดูสวยงามนะครับ แต่ยังไม่ได้ กรีดก้านใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ กรีดตกแต่งนะครับ ลำต้นนะครับส่วนของก้านตรงนี้ นะ ให้สวยงาม นะครับส่วนพุ่มใบนี้ก็ ต้นนี้ก็2 เดือนกว่าๆนะครับจากการเพาะชำรากไว้ในกระถางนะครับด้วยดิน นะก็ดูแลมาพอสมควรนะครับสำหรับลูกนี้ นะครับรูปทรงกะลาก็เป็นธรรมชาตินะครับนี่เป็นมะพร้าว น้ำหอมนะครับทรงตูดแหลมนะครับ เดี๋ยวเราทำการกรีด ก้านใบให้ดูนะครับ นี่ในโหลเราก็ทำการลาก เลี้ยงนะครับ ล้างให้สะอาดสวยงามแล้วนะครับ ก็วันนี้ มีหลายกระถางนะครับที่ทำเสร็จไปบ้างแล้วนะครับ ที่เราได้คัดเลือกมารอทำ นะครับ นี่นะครับทำลงในโหลแก้วนะครับ จะรีวิวให้ดู นะครับ ก่อนที่จะมา ทำ นะครับ ในส่วนของการกรีดก้านใบให้ดู นะครับ อันนี้ก็เป็น ผลงานนะครับ คลิปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการ ทำให้ดูนะครับ การเลี้ยง รากด้วยน้ำนะครับ ในลักษณะของ โหลปลา นะครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้จะมาติดตามแล้วก็จะกรีดก้านใบให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ อันนี้ก็กรีดก้านใบไปแล้ว นะครับ ดูสวยงามนะครับ สองตัวนี้ เราจะทำการกรีดก้านใบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราก็มาเอามาตั้งจัดเตรียมไว้ นะครับ ให้ได้รับชมกันอันนี้ นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปนี้ให้ดูนะครับสำหรับกระถางนี้ นี้ยังไม่ยกรากนะครับ หลังจากที่เลี้ยงไว้ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ คลิปนี้ให้ดู นะว่าราก ของโลนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนลำต้นก็ดูสวยงามดีนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเราจะมา ปล่อยทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับลูกนี้ ลูกนี้นะครับ ก็ ทำการ จัดลงกระถาง โรยเม็ดหินไปแล้วนะครับอันนี้ แต่ยัง ไม่เรียบร้อยนะครับส่วนการกรีดก้านใบนะครับเราจะมากรีดก้านใบกัน นะวันนี้ก็มาจัดเตรียมไว้ นะครับก่อนที่จะออกไปขายของนะครับหรือขายข้าวไข่เจียว นะครับก็ มาทำ มะพร้าวบอนไซ ในวันว่างๆก่อนนะครับหลังจากที่ติดภารกิจนะครับเดินทาง ต่างจังหวัด2อาทิตย์2สัปดาห์นะครับก็ มีเวลาได้ดูแลเลยนะครับในส่วนของ การทำมะพร้าว นะครับวันนี้ ลูกนี้นะครับที่เราจะทำคลิปให้ดูนะครับ การกรีดก้าน ตามต้นนะครับจะเห็นว่านี่ยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ นะครับเราทำการกรีดออกนะครับตกแต่ง ต้องค่อยๆนะครับ กรีดส่วนนี้ออก กรีดออกไปเลยนะครับ ให้ดูสวยงาม มีค่อนข้างคมนะครับ ซึ่งเราเพิ่งเปลี่ยนใบมีดไป ค่อยๆนะครับต้องมีดสะกิด นะครับไม่งั้นเนี่ยเข้าเนื้อ ต้นนี้ก็มีคนจองแล้วนะครับ จะทำการเลี้ยงไว้สักพักหนึ่ง หลังจากที่เราขยับจากการเลี้ยงในดินมาเป็นในน้ำนะครับ ปรับสภาพ ให้ รากปรับสภาพความคุ้นชินกับน้ำก่อนนะครับแต่รากก็เดินดีนะครับสำหรับต้นนี้ แต่รอให้ราก ส่วนของ ก้นกระถางม้วนสักนิดหนึ่ง นะครับมันจะสวยงามกว่านี้นะครับ นะครับ การสักนิดหนึ่งนะครับใบนี้เราไว้ก่อนนะครับใบเล็กๆนี่ ให้ นะครับใบเล็กการกรีดแล้วนะครับดัดให้โค้งงอสักนิดหนึ่ง นะครับ การนี้นะครับบางทีจะ100นะครับ เป็นพุ่มนะครับให้สวยงาม นะครับการกรีดไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆค่อยๆ นะครับ ดูมุมดู ค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลา นะครับ ค่อยๆดัดนะครับให้โค้งงอ ไปต้นที่ สวยนะครับนี่ก็แตกยอดใหม่แล้วนะครับเรากรีดใบนี้ให้แตกก้านออกมา กรีดลึกนะครับกรีดหน่อยเดียวพอ เอาไว้ให้ ในส่วนของ เยื่อส่วนนี้นะครับไว้ประคองส่วนของยอดใหม่นะครับให้มัน แข็งแรงก่อนนะครับเราจะไว้ประมาณนี้ นะครับเพื่อยึดตัวนี้นะครับไม่ให้มันแตก ทำไว้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ เป็นประมาณนี้ นะครับ ส่ง เจาะพุ่มนะครับ ให้โค้ง สวยงามนะครับตรงนี้ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับต้นนี้ ต้นด้านล่างนี้เราก็จะแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ค่อยๆเก็บนะส่วนที่เป็นกาบเปลือกมัน นะครับ ตกแต่งแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แตกยอดหน่อยก่อน นะครับ ก็ใช้ดัดได้หน่อยนะครับ ให้เป็นทรงพุ่มนะครับที่สวยงาม นะครับสำหรับตัวนี้ เราจะเอาไว้ ประมาณนี้นะครับสำหรับ กรีด ตกแต่งก้านใบนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ดูสีสันสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ ปรับรูปทรงก่อน นะครับให้รากยึดติดให้ดี นะครับประคองไว้ให้ ประมาณนี้นะครับสำหรับตรงนี้ ผลงานนะครับ หลังจากที่ เราทำการกรีดก้านใบไปแล้วนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้ นะ ส่วนนี้เราจะเหลือไว้ก่อนนะครับ ให้ยอดอ่อนยอดเล็กนี้ให้แตก ใบก่อนนะครับแล้วเราจะทำการกรีดลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เพื่อยึดติดให้ประคองไว้ก่อนนะครับถ้าไม่เช่นนั้นถ้าไม่มีตัวนี้ประคองนะครับ ยอดตรงนี้อาจจะหักได้ นะครับช่วงนี้ลมก็แรงด้วยนะครับเอาไว้ก่อนเท่านี้ นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปทรงนะครับที่ เราทดลองทำนะครับ ส่วนของ การทำมะพร้าวบอนไซนะครับเลี้ยง ราก ด้วยน้ำนะครับแล้วก็ เลี้ยงปลาไปด้วยนะครับนี่ก็ปล่อยปลาหางนกยูงไป3ตัว ในโหลนะครับ เป็นโหลเก่าที่ เราได้ มีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับเอาจากที่เคยเลี้ยงไว้ในนี้ไปลงดินบ้างนะครับ ยังไม่ใส่เม็ดหินสีลงไปนะครับก้นแก้วก้นตุดโหลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปทรงกะลาสวยดีนะครับตรงนี้ ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานนะครับลูกนี้นะครับ ด้วยนะครับมีคนจองแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ จองไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับ เป็น มะพร้าวบอนไซนะครับ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง นะครับมีคนจองแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยงดูให้ ก่อนนะครับให้เติบโตอีกสักหน่อยนะครับ เราถึงจะขายจำหน่ายให้นะครับเป็นของฝาก นะครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเพื่อนฝูงที่เรารู้จักนะครับอย่างไรแล้วก็วันนี้ นะครับก็ต้องขอฝากนะการทำมะพร้าวบอนไซ ช่องครูคมกฤชนะครับนะไว้ ให้ ผู้ที่สนใจนะครับติดตาม กันนะครับกับการทำมะพร้าวบอนไซนะครับเร็วนี้ก็ จะ ลองปล่อยออกตลาดดูบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ รีวิวนะครับ ลงอัปเดตผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับกับการทำ มะพร้าวบอนไซของครูคมนะครับ ผลงาน ในวันว่างๆนะครับ อย่างไรแล้วก็วันนี้ฝากติดตามนะครับกับมะพร้าวกับ กระถางนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ก่อนที่เราจะจำหน่ายไป นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอัปเดตให้ดูว่า ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากใบนี้แตกนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากช่องครูคมกฤชไว้ด้วยนะครับนี่ก็ต้องขอ สวัสดีนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ